เทศบาลตำบลหินดาด อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ประดับธงตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 10 อย่างสวยงาม วันที่ 13 มิถุนายน 2567 นายชอบ ภิญโญ นายกเทศมนตรีตำบลหินดาด อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา นำคณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงาน ร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่น ธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 มีพิธีรับธงตราสัญลักษณ์จากจังหวัดบุรีรัมย์ ณ จุดเขตรอยต่อจังหวัดนครราชสีมา ณ องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแคน ตำบลห้วยแคน อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา รับธงตราสัญลักษณ์ต่อจากผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อประกอบพิธี ณ บริเวณพิธี ก่อนเคลื่อนขบวนต่อไปยังอำเภอจักราช อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา ในโอกาสนี้เทศบาลตำบลหินดาด ซึ่งเป็นเส้นทางเชื่อมต่อของการจัดกิจกรรม จึงประดับธงชาติ ไม่ว่าจะเป็นธงชาติไทย และธงตราสัญลักษณ์ ไว้ริมถนนสองฝั่งถนนอย่างสวยงาม หรือจะเป็นบริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลหินดาด และตามจุดต่างๆ จำนวน 140 ต้น มองเห็นเป็นริ้วธงปลิวสะบัดสวยงาม เพื่อร่วมเฉลิมฉลองกิจกรรมเดินวิ่งปั่น ธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 อย่างสมพระเกียรติ
ตำบลหินดาดนะครับ ก็ ประดับธงประมาณ 140 ต้นนะครับ เพื่อเฉลิมฉลองในวันนี้ครับ ครับก็จะมี คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลและพนักงานนะครับออกไปส่งกำลังใจให้นะครับ แล้วก็จะร่วมเดิน ไปส่งธงที่อำเภอจักราชด้วยครับ
News24 รายงาน